ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับในรายการ MCPA NEWS นะ ก็ผมทอมมี่นะฮะ
และผมพอตีต้านะครับ ก็สวัสดีปีใหม่สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนกันด้วยนะครับ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวอากาศหนาวอ่ะอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยนะ อย่าหาว่าพวกเราไม่เตือนนะ ว่า
โอเคข่าวแรกในวันนี้นะครับ มีโจรอ้วนนะครับ เข้ากำลังจะเข้าไปขโมยของจากข้างบนหลังคาของบ้านเด็กชายคนนั้นนะครับ ไปชมข่าวกันเลยนะครับ
โอเคนะทุกคนตอนนี้ครับเราอยู่กันที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ ก็คือบ้านที่มีเออเออโจรนะครับโจรอ้วนๆนะพยายามที่จะแบบเออลงมาจากปล่องไฟครับ
โอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็นะครับทุกคนก็ตอนนี้ทางทางเจ้าที่ตำรวจก็
ช่วยด้วย
เออก็ดีนะครับเออ
ช่วยกูก่อนช่วยมันช่วยมันช่วยกูก่อน
เออโอ้โอ้เออเจนครับเดี๋ยวอันนี้กล้องครับอันนี้กล้อง
ช่วยผม
เฮ้ยคุณลุงลงมาได้แล้วคุณลุง
เออ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์น้องเตี้ยคนนี้นะครับ
โอ้โห
เออน้องครับน้องครับน้องรู้สึกไงครับ เมื่อมีโจรขึ้นมาบ้านน้องครับ
รู้สึก
มาก่อนคุณลุง
เหี้ยสลิมหัวเหลืองเหี้ยสลิมสลิมไม่หัวเหลืองไม่เลย
โอ้
เออเออใจครับใจครับมันคนละข่าวครับเออเรามาดูกันเลยนะครับว่าทางโจรผู้ร้ายจะลงมาไงนะครับโอเคตัดภาพไปท่าภาพข้างบนเลยครับ
คุณลุงลงมา
โอ้ ฟังเราก่อนเราแค่จะมาส่งของขวัญเฉยๆแล้ว เราออกไปไม่ได้ฟังเราก่อน
เออคุณลุงแบบการทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับลงมาเหอะขอร้องลงมาเหอะ
โอ้ฟังเราก่อนเราตื่นออกไปไม่ได้วะช่วยเราก่อนฟังเราก่อนเราเป็นซานต้ามาส่งของขวัญ
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันไอ้เนี่ยมันมันจะมาขโมยตุ๊กตายางบ้านผมมาเชื่อผมเชื่อผมสิผมถอดเสื้อผ้าร้อนเลย
เออโอเคนะครับก็ข่าววันนี้ก็น่าจะเจอจบโดยที่ว่าซานตาคลอสจะติดอยู่ที่นั่นตลอดไปนะครับโอเคนะครับก็ขอจบรายการข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับผม
โอ้ ฟังเราก่อนฟังเราก่อน โอ้ โอ้
มึงไม่ลงใช่ไหมได้มึงมานี่
ฟังเราก่อนไอ้หนูจะทำอะไรอ่ะโอ้ฟังเราก่อนโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้จะด้วย ฟังเราก่อนโอ้ โอ้ โอ้จะด้วยจะด้วย โอ้เป็นข่าวที่โคตรเจ๋งเลยโจรอ้วนเขาพุ่งเป็นจรวดเลยดูตั้งสิ
อืม เป็นข่าวที่น่าสนใจดี <coughs> โอเคโอเค เอาแล้วก็มาข่าวต่อไปกันเลยนะ ซึ่งเป็นข่าวเยาวชนดีเด่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้คือเป็นคลิปที่ช่วยสัตว์เลี้ยงที่จมน้ำนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลยนะ โอเคนะครับ ไปชมข่าวกันเลยนะครับ
โอ้คาร่าคาร่าสัตว์เลี้ยงกำลังจมน้ำมาดูดิเปล่า สัตว์เลี้ยงจมน้ำ
จริงเหรอ
จมแล้วมันจมแล้ว
ไอ้ลูก
<laughs>
ไม่ได้แล้วสัตว์เลี้ยงใครเนี่ย ฉันช่วยได้แล้วทุกคนฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้โห โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
วางวาง
ไอ้ไอ้
วาง
โอ้
นี่ไง
โอ้
ปิรันย่าน้องปิรันย่า
พี่เจ้าพี่เจ้า
พวกพวกเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ
นี่พวกเธอเอาปลาจากในน้ำมาไว้บนบกทำแปะอะไรเนี่ย
เอาตูดก็มันจมน้ำใจทำไงเดี๋ยวมันหายใจไม่ออกตายหรอกโอ้ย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 
ป้านี่
ตบตบผม
ฉันจะพูดยังไงกับพวกเธอดีเนี่ยไอ้ปลามันหายใจในน้ำไม่ใช่ว่ามันหายใจบนบกเข้าใจไหมไอ้เด็กบ้า
แต่พ่อผมสอนว่าปลามาหายใจในดินได้แล้วทำไมมันจะหายใจ
นี่
เฮ้ยลุงอย่าทำร้ายเด็กสิ
เจ้า
ฉันว่ายน้ำไม่เป็นฉันว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วย
ไปดีกว่า
โอ้
รุนแรงจังว่ามันจะฆ่าเด็กแล้ว โอ้
โอเคถ้างั้นก็ขอจบรายการเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมทอมมี่ครับ
ผมอาติต้า นะครับ
โอ้คนคนไปดิดมาจากไหนเนี่ยโอเคก็สำหรับ วันนี้ก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ยเสร็จงานสักทีอืม
โอ้ตอนนี้หิมะตกด้วยอ่ะ
โอ้เฮ้ย Amazing นะ เอ้ยเดี๋ยวนะ หิมะตกที่ประเทศไทย นายว่ามันดีไหม
โอ้โอ้โอ้ฮะอะไรนะ
เฮ้ยพลิตา นายว่ามันดีไหมที่ไอหิมะตกที่ประเทศไทยอะ
โอ้ดีสิอากาศเย็นฉันชอบจากหิมะมาตกมานานแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันว่ามันผิดปกติ
โอ้โห
ประเทศไทยจะมีหิมะตกได้ไงแถมมันตกเยอะซะด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้โห
ประเทศไทยอยู่เส้นสูงสุดไม่ใช่เหรอแล้วมันจะมีหิมะตกได้ไง เฮ้ยพาริต้า โลกของเราจะแตก
โอ้โอ้โอ้ ไร้สาระ
โอ้ยถ่ายเสร็จสักทีอุ้ย
โอ้โห ตำเม็ดฟอโต้ไปเล่นหิมะกันดีกว่า
เอ้ยหิมะหิมะหิมะ
โอเคไปเถอะพวกไปไปไป
โอเคโอเคโอเค
ปะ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 
ไปไปไป
โอเค
ไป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 กันเถอะอ่ะ
เอา เอ้ย
ฮู้
เอาแล้วแล้วพี่ทอมมี่พี่ไม่ไปเหรอพี่
ยาฮู
เฮ้ยฟาโรสคือมันแปลกนะคือที่ประเทศไทยเรามีหิมะตกเนี่ยมันแปลกนะ
แปลกแปลกยังไงพี่ไม่แปลกหรอกขนาดต่างประเทศยังตกเลย
เอ้ยคือ
เอ่อทุกท่านจะไม่ไปด้วยเหรอครับ
เออเดี๋ยวผมคุยกับพี่ทอมมี่ก่อนเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าโลกจะแตกแค่หิมะตกอะ
เอ้ยช่างมันเถอะครับมันก็แค่ดูในหนังอ่ะเออไปกันเถอะครับไป
เฮ้ยมันเป็นเรื่อง
เอานั้นไป อ่ะเอาไปไงพี่อะเล่ามา
คือ คือ คือยังไงวะประเทศไทยเราอะอยู่เส้นสูงสุดของ โลกเลยนะแล้วคือ มันจะเป็นไปได้เหรอที่หิมะจะตกอะ
โอ้พี่ขนาดต่างประเทศยังตกเลย เคยไหมไอปีที่แล้วอะปีที่แล้วประเทศลาวกับเวียดนามยังตกเลยพี่ประเทศก็ติดกันน่ะเออ
ไอ้นี่มันประเทศไทยอะ แต่นี่มันตกหนักกว่าคราวก่อนงี้ มันไม่ใช่แล้วอะ
โอ้พี่พี่ช่างเพ้อเจ้อนะพี่เดี๋ยวมันก็หยุดตกเองพี่กลัวพี่พี่กลัวหิมะใช่ไหมพี่
บ้าเปล่าพี่ยังกินน้ำแข็งใสได้เลย
โอ้
กินตั้งสิบกว่าถ้วย
ไปปั้น snowman ด้วยกันนะครับ
เห็นไหมพี่ไอ้สมิธขอให้เราไปแล้วเนี่ยไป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 เล่นกันหน่อยไป
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ไปเดี๋ยวพี่เราเขาก็ทำก็ถ่ายเสร็จแล้วไงนี่
ดีสิครับ ไปสิไปเออแป๊บนึงนะครับขอ
ไปไปไป
เออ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 สักเออสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ปิดคอมแป๊บนึง ปิดปิดคอมแป๊บนึง
ผมผมไปก่อนนะ
รักมันอยู่หลังคอมโอเคไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วไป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 
สงสัยพี่จะคิดมากเอง
ปัง
เยหิมะตก
ไอโย
อืม โอ้ถ่ายลง story ถ่ายลง
เยเย
story
โย
อืมถ่ายลง story แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า
เรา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 
วันนี้หิมะตก โอ้
เรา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 
อ้าว
เราเราเรา
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ทอมมี่เขานิ่งๆไงพี่ทอมมี่เป็นไรป่ะเนี่ย
เรา
เออ
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยพี่
เรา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 
เออ คือ
เออพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ทำไมทำไมพี่ถึงเงียบเงียบจังเลยเนี่ยอันนี้ก็ปลาอยู่ได้เนี่ยอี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 
ตกตก
เออแล้วพี่ทอมมี่พี่เป็นอะไรทำไมพี่ถึงไม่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 ร่าเริงกับคนอื่นบ้างเนี่ย
เออพี่คือพี่กลัวว่าโลกจะแตกอะสิ
โอ้พี่พี่ทอมมี่มันมันผ่านมาแป๊บเดียวเองเมื่อกี้พี่ยังไม่ลืมอีกเลยเนี่ย
คุณพาติโต้เอาเลย
ตอนนี้คือพี่กังวลมากๆเลยอะ
อะไร
นี่แหละ
โอ้โหแค่ แค่เรื่องหิมะตกเองพี่มันสนุกมากพี่คิดสภาพดิประเทศไทยหิมะตกเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะพี่ปกติไม่เคยตกนะไม่ใช่ปกติมันไม่มันไม่ค่อยจะตกนะ
เฮ้ยแต่ เอ้ยแต่มันไม่ปกตินะสำหรับประเทศไทยมันไม่ปกติเลยพี่กังวลน่ะ
เฮ้ย
พวกพี่ๆทั้งหลายอ้วทำมนุษย์หิมะได้แล้วนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยเท่มากด้วยแล้วแล้วแล้วนั่นคืออะไรนะ <laughs> นั่นคืออะไร
ภูเขาหิมะภูเขาหิมะ
<laughs> อันนั้นนั่นก็
ดูของผมดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะฟานอส
อะไรพี่
ขอพูดแป๊บนะคือยังไงวะคือ คือเป็นเองจะแปลกไหมวะคือประเทศอื่นมันไม่เท่าไหร่เว้ยเพราะว่ามันอยู่ แต่ละเส้นทางอะไรพวกนี้มันอยู่แต่ละเส้นแต่ว่าคือประเทศไทยเนี่ยมันแปลกมากเลยนะ
คุณพาติโต้รู้ใช่ไหมว่าการทำอะไรลงไปเอาออก
โอ้พี่ช่างมันเถอะนะพี่พี่พี่เฮ้ยขอโทษพี่เฮ้ยผมบอกว่าช่างมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไอ้เตอร์มันบังภูเขาหิมะ
โอ้ยเตอร์อย่าไปทำพี่พัดดีเขาทำตั้งนานเอาโอเคผมไปเล่นก่อนนะส่วนพี่ทอมไม่ทำแล้วก็เรื่องพี่เลยผมจะเล่นกับเซตเตอร์กับพี่พัดละ
เออพี่ใจเย็นเฉยๆเล่น
โอเค
โอไมวะโมชินเดเลยเฮ้อ
โอ้ยอะไรอะไรคิดว่าเฟี้ยวเหรอเก่งเก่งเก่งเหรอมาดิมามาดิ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 
ฮ่าฮ่า โอ้เรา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 โอ้เรา
โอ้ยพวกนี้ไม่ไหวเลย อุ้ย อุ้ยแผ่นดินไหว หรือเปล่าวะ เฮ้ย
โอ้
โอ้โหโคตรสวยงามอลังการจริงๆ
โอ้โอ้โอ้ ทำไมแผ่นดินไหว
เกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นอะไรขึ้น
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เออไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนตั้งสติก่อนตั้ง
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
สติก่อนทุกคนทุกคน
ไม่รู้
นี่
ตั้งสติก่อนเงียบๆก่อน
อะไรเนี่ยโอ้แผ่นดินไหวโลก
เออไอ้นกปูตั้งสติก่อน
โอ้โอ้
จะแตกแล้วโลกจะแตก
ตั้งสติก่อนเอ้ยเงียบๆก่อนเงียบๆก่อน
ใจเย็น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 
เออ เออเออเออ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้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 สมิธมานี่
เอออะไรครับ
มานี่มานี่เราต้องมาที่นี่ก่อน คือยังไงวะ
อะไรอะไร
คือตอนเนี้ยเราต้องตั้งสติไว้ก่อนว่าเราจะต้องทำไงดีเราต้องคิดก่อนตอนเนี้ย
เราจะตายเราจะตาย
ยังใจเย็นยัง
เราก็จะไปหากันหมด
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแต่แต่ในสถานการณ์แบบนี้เอ้ย พี่พอรู้วิธีแก้นะฟานอส
ยังไงพี่
คือพี่ไปดูใน อะไรวะพี่ไปดูในสถานการณ์หนึ่งคือแบบเออวิธีแก้จากแผ่นดินไหวคือเราต้องอยู่ที่โล่งเออโล่งๆนะ กว้างๆ
โล่งๆเหรอเฮ้ยแต่นี่ก็โล่งไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ อืมใช่ที่นี่ก็โล่งแต่มันหนาวนะ
เออว่ะแล้วเอาไงดีอ่ะ
เออ คุณคุณเนี่ย
อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเออบ้านไอ้ไอ้แต่ว่า
เออ เออว่ะ
โอ้นั่นบ้านผม
มันมัน
เฮ้ยต้องเข้าไปอยู่
เฮ้ย
อ๋อเออ
ก่อนไหม
ช่างหัวช่างหัวมัน
ไอ้นี่
เฮ้ย
ก่อนเถอะมา
อากาศก็หนาวแทบตายแล้วไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปไปเข้ามาเข้ามาเจ้าของบ้านเข้ามา
เออคุณคุณครับถอดหมวกก่อนไหมมันไม่ร้อนเหรอ
โอ้
เออเออมันมันหนาวนะมันหนาวอยู่นะ
ช่างมันเถอะ เออ
เฮ้ย
เออเออหนาว
ดีนะที่ผมใส่ชุดนี้มาเนี่ย
ทำไมมนุษย์ต้องหนาวด้วยอ่ะ
กันหนาวอย่างดี
โอ้ย
ไม่แปลกนะเว้ยเฮ้ยฟานอส
อะไรพี่
ข้างนอกมันน่าจะเฮ้ย มันยังนั้นอยู่เลยอะ
เออ
มันต้องใช้เวลานานแน่ๆเฮ้ยเรามานอนที่นี่ก่อนไหม
ฮะหมาย ฮะหมายความว่าไง
อะไรนะพี่
เราต้องมานอนพักที่นี่ก่อนไหมเพราะมัน
ใช่
คนนี้เป็นอะไรเนี่ยเอ้ย
อะไรวะคือมันต้องใช้เวลานานอะ
โอ้ยเพิ่งตีกันโอ้โอเคนั่น นั่นพวกเรามานอนกันก่อนก็ได้นะ
โอเคมานอนก่อน
อ่ะ
อะ
สลีป
โอ๊ยเออ
อ่า อ่า
เอาเอาเอาไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย
เออเขาน่าจะทำเอาหลับเออหลับด้วยดีกว่าเออโอ้ถึงจะหลับลำบากนิดนึง
อืมโอ้ย เฮ้ย ไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามันยังปกติอยู่ไหม เฮ้ยหิมะตกเหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ยแต่แผ่นดินไหวมันหยุดแล้วนี่ โอ้โหตกหนักไอ้หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยโอ้โหน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลย โอ้ตายแล้วแล้วมันจะหยุดตกตอนไหนวะเนี่ยอากาศก็หนาวด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับมาอีกแล้วเหรอ <laughs>
เออ
อะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยคุณคุณทอมมี่ครับ
เออ
เป็นอะไรครับเนี่ยเรามาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
อะไร เป็นไร
เฮ้ยหิมะหายไปไหนอะ
นี่คุณอะไรเนี่ยครับเนี่ยเอ่อประเทศเราไม่เคยมีหิมะตั้งนานแล้วนะครับ
พี่มงหิมะอะไรเพอเจอร์ว่า
เฮ้ยทุกคนรีบ
โอ
ทำงานเถ้อะ แล้วพี่ทอม
ดูหิมง
อืม
มี่อะไรเนี่ย
หิมะอะไรเพอเจอร์สงสัยฟานอสเปิดเปิดเปิดแอร์แรงจัดเนี่ย
โอ้
โอ้ย
อากาศเย็นเพอเจอร์เห็นไหมเนี่ยอากาศเย็นเพอเลย
โอ้โหผิดอีกแล้วอ่ะช่างมาเถอะมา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 ทายมาทายมาทายมามา
โอ้ เนี่ยคนอื่นเขารอกันเนี่ยหลับอยู่นั่นแหละโอ้
เออ นี่ทุกคนหลังเสร็จงานเราไปกินอาหารกันเถอะ
โอ้
อ่า
ผมเลี้ยงเอง
อา
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อาโอเค
โอเคสามสองหนึ่ง action